สโมสรยูเวนตุสกางรายชื่อผู้เล่นที่ตัวเองสนใจอยากจะเอาไปแลกกับปาโล ดิบาล่ากองหน้าแผนงานช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีพอป็อกบาของแมนยูไนเต็ดและกาเบรียลเคซุสของแมนซิตี้มาอยู่ในโผด้วย รายงานจากตุ๊ตโต้สปอร์ตบอกว่าดิบาล่าเหลือสัญญากับยูเว่ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง จนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีจะเซ็นเพิ่ม จนผู้บริหารขีดเส้นตายก่อนจบซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ต้องสะสางให้จบกรณียังเตะถ่วงทางสโมสรจำเป็นจะต้องปล่อยออกเพื่อไม่ให้เสียฟรีเข้าตลาด ทางนี้ไอ้มาลายเข้าใจถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้วงการฟุตบอลเงินฝืดเกินที่ใครจะมาซื้อปาโล ดิบาล่า ทางผอ.กีฬาฟาบิโอ ราปาติซี่จึงเสนอทางเลือกแก่ทีมที่สนใจว่าให้เอานักเตะตัวเองมาแลก กรณีเป็นเรอัลมาดริดนักเตะที่บิงเคโนรีสนใจก็คืออิสโก้ส่วนทางฝั่งบาร์ซ่านั้นมาลายอยากได้อุสมันเดมเบเล่มาสลับขั้ว นอกจากนี้ก็มีมาโรอิคาดี้ของแปแชร์ป็อกบาของแมนยูไนเต็ดกาเบรียลเคซุสของสังกัดแมนซิตี้หรือเชลเฟลิกดาวรุ่งจากค่ายแอตเลติโกมาดริด ส่วนลิเวอร์พูลกับสเปอร์ที่สนใจดาวเตะอาร์เจนตินเช่นกันขอรอดูสถานการณ์ห่างๆเตรียมปั้นข้อเสนอเป็นตัวเงินแทน เก้าดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้เปิดตัวในยุคของนิกกี้บัต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันเมื่อวันพุธว่านิกกี้บัตได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เขากลับมาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบสอง เพื่อมาเป็นโค้ชให้กับทีมสำรอง ก่อนที่จะกลายมาเป็นหัวหน้าผู้ดูแลอะคาเดมี่ในอีก สี่ ปีต่อมา ไม่กี่เดือนหลังการจากไปของไบรอันแม็กแคร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบหก เขาได้จับพลัดจับผลูมาเป็นโค้ชชั่วคราวให้กับทีมชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม หลังจากที่วอร์เรน จอยส์ขอออกไปรับงานผู้จัดการทีมวีแกนแอตแลนติก ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปรับโครงสร้างใหม่พร้อมแต่งตั้งนิกกี้บัตขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนโดยรายงานตรงต่อผู้จัดการทีมอย่างโอเลกุน่าโซชาในการช่วยแนะนำดาวรุ่งที่สมควรแก่การได้รับโอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ อดีตกองกลางยูไนเต็ดใช้เวลา เก้า ปีที่นี่แต่ตอนนี้ได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อค้นหาความท้าทายใหม่ และนี่คือดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสจากเขาให้ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ อันดับหนึ่ง แบรนดอนวิลเลียม วิลเลียมขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วในเกมคาราบาวคัพกับโรชเดลเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า กองหลังสารพัดประโยชน์ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก สิบเจ็ด นัดภายใต้การทำงานของโอเลกุน่าโซชาและยิงประตูแรกของตัวเองในเกมเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามประตูต่อสาม มีช่วงหนึ่งที่เขาสามารถผลักชอลงไปเป็นตัวสำรองได้ก่อนที่อดีตนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันจะกลับคืนฟอร์มเพราะการมาของอเล็กซ์เตเลส เขายังไม่ได้ออกสตาร์ทเลยแม้แต่หนเดียวในเกมพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ และการลงสนามสามนัดของเขาก็มาจากฟุตบอลถ้วยในประเทศทั้งหมด อันดับสอง อีธาน กันเบรช กันเบรชเปิดตัวในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันยูโรปาลีกกับแอสตานาในขณะที่ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสำเร็จแล้ว และกำลังถูกทีมจากคาซัคสถานนำอยู่ สองหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อีกเลย ใกล้เคียงที่สุดก็คือการมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในเลกสองกับเรอัลโซเซดัดเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาม ลากี้ รามาซานี รามาซานีได้เดบิวต์พร้อมกับกอลเบรสกับแอสตานาโดยถูกส่งลงมาแทนเจมส์การ์เนอร์ในนาทีที่ แปดสิบสี่ อย่างไรก็ตาม เขาเลือกที่จะอำลาทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เพื่อไปร่วมทัพอัลเมเรียในดิวิชั่นสองของสเปน สี่ ดีมานี่เมลเลอร์ เมลเลอร์ลงมาแทนทางฮิชองนาทีที่ หกสิบห้า กับแอสตานาและวาดลวดลายได้อย่างน่าประทับใจไม่น้อย เขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักที่เอ็นหัวเข่าในเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบ ซึ่งทำให้พัฒนาการของเขาหยุดชะงักลงอย่างน่าเสียดาย ห้า ดิชอนเบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดออกสตาร์ทเกมเคียงข้างกับอาเซลชวนเซเบ้และยิงเข้าประตูตัวเองในเกมพบกับแอสตานา ตอนนี้เขาถูกยืมตัวไปที่ซาลฟอร์ดซิตี้และเป็นตัวหลักของทีมไปแล้ว หก อีธานแลด แลดเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดจากเหล่าโค้ชแต่การออกสตาร์ทเจอกับแอสตานาเป็นเพียงเกมเดียวของเขากับทีมชุดใหญ่ ตอนนี้กองหลังดาวรุ่งถูกยืมตัวไปเล่นกับ เอ็ม เค ดอนในลีกวันและกำลังแผงฤทธิ์อย่างเต็มที่ในตำแหน่งวิงแบ็ก เจ็ด เทเดนเมงกี้ เมงกี้เปิดตัวในการพบกับ แอล เอส เอ เค ลินในศึกยูโรปาลีกเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ และมีส่วนร่วมในทีมกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและลูตันทาวน์ในคาราบาวครับ ตอนนี้กองหลังดาวรุ่งถูกยืมตัวไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ภายใต้การดูแลของเวรูนี่ที่ดูจะชื่นชอบเขาไม่น้อย แปด ดีแลนเลวิส เลวิสลงเป็นตัวจริงเคียงข้างกับการ์เนอร์ในเกมแอสตานาเขาได้โอกาสลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที ปัจจุบันเขาย้ายไปร่วมทีม เอ็น เค อิสตาในลีกโครเอเชีย เมื่อเดือนมกราคม หลังแทบไม่ได้โอกาสลงสนามในช่วงต้นฤดูกาลที่ชาลตันแอตเลติก เก้า ชอลา ชอเลทิเล่ เจ้าหนูชื่ออ่านยากคนนี้ได้รับการโปรโมทขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลังสร้างความประทับใจให้กับทีมชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม และกลายเป็นดาวรุ่งคนล่าสุดที่ได้เดบิวต์ภายใต้การคุมทีมของโซชา เขาได้สัมผัสกับฟุตบอลระดับซีเนียร์ครั้งแรกกับนิวคาสเซิลเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งลงเอยด้วยชัยชนะ สามหนึ่ง ที่โอลด์แทฟฟอร์ด นอกจากนี้ยังได้โอกาสอีกหนจากการเป็นตัวสำรองกับเรอัลโซเซดัด คาเมรอน บอสวิก แจ็กสันยังจำอดีตดาวรุ่งของแมนยูคนนี้ได้ไหม และตอนนี้เขาเป็นเช่นไร ในช่วงเวลาหนึ่งดูเหมือนว่าแจ็กสันกำลังจะไปได้สวยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของลุยส์ฟานเก่า แบ็กซ้ายดาวรุ่งได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ถึง สิบสี่ นัด และพ่วงด้วยรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมสำรองยูไนเต็ด และมันเกิดอะไรขึ้น คำตอบง่ายๆคือการจากไปของลุยส์ฟานเก่า หากฟานเก่ายังอยู่ บอสวิก แจ็กสันอาจจะได้กลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอก็เป็นได้ เพราะอย่างไรก็ตาม เขาได้รับความไว้วางใจให้ลงไปโชว์ฝีเท้าทั้งในพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ หรือแม้แต่แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว อาการบาดเจ็บก็อาจจะมีส่วน เมื่อมูรินโญ่เข้ามา แจ็กสันก็ไม่เคยได้โอกาสลงเล่นให้กับแมนยูอีกเลย แม้ทำผลงานได้ดีในการถูกส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวให้กับทีมสำรองก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกปล่อยตัวออกไปยังโอนแฮม หลังสัญญาหมดในเมื่อฤดูกาลที่แล้วในวัย ยี่สิบสาม ปี หลังทำผลงานได้อย่างเตะตา ตอนถูกยืมตัวไปยังบอนดารี่พาร์คเมื่อฤดูกาลก่อนหน้า จนมาถึงตอนที่ได้รับสัญญาแบบถาวร เขาก็ยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบหก เกม เขาได้รับโอกาสลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง ครั้งในลีก และอีก สี่ ครั้งในบอลถ้วย ทั้งจากตำแหน่งแบ็กซ้าย ปีกซ้าย และเซนเตอร์แบ็กในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม เขาก็ทำแอสซิสต์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จริงอยู่ที่เจ้าตัวยังคงห่างไกลกับการไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพของตน แต่มันก็น่าสนใจไม่น้อย ว่าเขาจะสามารถไต่กลับระดับขึ้นมาได้สูงเพียงไหนในอนาคตข้างหน้า ห้า นักเตะฝีเท้าดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวออกจากทีมด้วยค่าตัวสุดถูก อันดับ ห้า รุดฟานนิสเตอร์ลอย สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ สุดยอดหัวหอกที่ดีที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลของแมนยู ย้ายจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนมาร่วมทีมในปี สองพันหนึ่ง ก่อนเจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มอย่างต่อเนื่อง คว้าดาวซัลโวรายการต่างๆมาครองได้เป็นว่าเล่น กระทั่งปี สองพันหก มีข่าวลือถึงปัญหาภายในทีมที่เจ้าตัวไปมีปัญหากับบรรดาสตาฟโค้ชหลายคน นั่นจึงทำให้แม้แต่ผลงานที่จะทำได้ดี แต่ทีมก็จำใจจะต้องปล่อยตัวเข้าไปให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเพียง สิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งในปีแรกที่ลาลีกากองหน้ารายนี้ก็ตอกย้ำความยอดเยี่ยมด้วยการคว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกมาครองได้อีกด้วย อันดับ สี่ ชิชาริโต้ สิบจุดแปด ล้านปอนด์ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจัดการคว้าตัวชิชาริโต้มาจากลีกบ้านเกิดมาร่วมทีมในปี สองพันสิบ ก่อนระเบิดฟอร์มเก่ง ถล่มประตู เป็นคู่ขารู้ใจกับเวรูนี่ในแดนหน้า จนกระทั่งเฟอร์กี้ประกาศวางมือ และการมาของเดวิดมอยทำให้โอกาสในการลงสนามเขาลดลงอย่างชัดเจน กระทั่งปีถัดมาในยุคของลุยส์ฟานเก่า ทีมก็ปล่อยตัวเขาด้วยสัญญายืมตัวให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งผลงานก็จัดว่าดี ก่อนที่ปี สองพันสิบห้า สโมสรตัดสินใจขายขาดไปให้กับเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวเพียง สิบ ล้านปอนด์ และเขาก็สามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับเลเวอร์คูเซ่นได้ทันทีในปีแรกที่ย้ายไปร่วมทีม สาม ชินจิ คากาวะ เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ เพลย์เมเกอร์ชาวญี่ปุ่นที่เซอร์เล็กคว้าตัวมาเสริมทีมในปีสุดท้ายที่คุมทัพ ซึ่งอดีตสตาร์จากดอร์ทมุนด์รายนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสมคำล่ำลือ